ได้มาแล้ว ไม่ได้อันเดียว สามอันเลย ยาดมที่เขาว่าขายดีขายดี ไปที่อะไรนะ ไลฟ์ของคุณวินอะไรนะ วินเลียม สิบนาทีหมื่นกว่าชิ้นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันเป็นกลิ่นยังไง อ่ะ ตอนนี้ข้องใจมาก คือแม่ก็เลยสั่งมาแม่ผมเอง สั่งมาแบบเพียบเลยเนาะ ก็นี่ผมก็ได้มาสามชิ้น มันเป็นกลิ่นยังไง อันนี้ก็อยากรู้นะ มาดูจากส่วนผสมข้างนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ่า เกล็ดสะระแหน่นี่เยอะสุดเลย การบูน อ๋อ มันก็กลิ่นสดชื่นสดชื่นเนาะ พิมเสน ห้ากรัม น้ำยัน น้ำมัน ยูคาลิปตัส สามจุดห้ากรัม มันแสดงว่ามันต้องออกแบบสดชื่นสดชื่น แบบฟินแฮง แบบโอ้ย ฟินแฮง แบบภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ อ่า สรรพคุณแก้ลมวินเวียน อ่า อันนี้ผมเปิดแล้วแหละ อืม จะได้รีวิวกันง่ายๆ นะ ดูเปิดแล้วนะ โอ้ โอ้ กลิ่นหมากการบูน โอ้ อืม กลิ่นหมากการบูนแรงมากแบบ แต่มันไม่ได้แรงแบบขึ้นหูดังขนาดนั้นเด้ มันแบบ อ่า มันพอมีแฮงอ่ะ แบบ เออ ก็ฟินแฮง อืม ปุกละ เจ็ดสิบเก้าบาท ก็ถ้าไม่ทำหายคุ้มอยู่ ถ้าไม่ทำหายคุ้มอยู่ ลองไป อ่า โอ้ หยุดดมไม่ได้ อืม สดชื่น มันจะ อ่า ขอเทียบเคียงกับไอ้แบรนด์ดังๆ แบรนด์หนึ่งก็ มันจะคล้ายไอ้สีขาวๆอ่ะ ปุกขาวๆมัน แต่อันเนี้ยมันจะมีความ อ่า ความสมุนไพรกว่า ความแบบมี texture layer custom กว่า เนาะ แบบ เอา เอา คือติดดมแล้วบัดนี้ อ่า อ่า สีแบงค์เขียว มีทอน มีทอนด้วย แล้วใครปักตะกร้าก็ได้ คอมมิชชั่น ค่าขนมนิดนึงด้วย อ่ะ ถ้าใครสนใจก็กดได้เลย อันเนี้ย ลิงก์การสั่งซื้อ ตะกร้าของแท้ โอ้ โอ้ หูดังสดชื่น ไป ไปสั่งกันเด้อ ไป นี่ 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 ก่อนของมันจะหมด ขายดีแฮง ช่วงนี้เอาไปขายหน้า หน้าตรงซุ้มเวทีวงผู้ใหญ่บ้านด้วย โตเกียวมิวสิก ใครไปจัดแบบออฟไลน์ onsite ก็ตรงนั้นเลย แต่ออนไลน์ตรงนี้มีขาย ไป